สวัสดีครับพวกเรา alwaysfluke ครับ เอารายงานตัว
ดีค่ะ
เนยค่ะ
อ่ะโอเคนะครับ วันนี้มีของเล่นใหม่สดิง Estée นะครับผมนะครับ นี่เปิดดิ <laughs> ไม่จะบอกว่าคือจริงๆปกติเรา contour หน้าใช่ป่ะฮะ แต่ตอนนี้มาถึง
ใช่
contour ตาแล้ว นี่ก็คืออันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ อันนี้เป็น shading ตา แล้วอันนี้เอาไว้เติมรอยย่นรอบดวงตาได้ อ่า ดังนั้นแสดงว่าเหมือนกับแบบจริง ๆอ่ะมันมันออกมาให้สำหรับแบบการแต่งหน้าที่บอกอ่ะตอนตอบจากเนี้ย การแต่งหน้ามันจะเบาลงเบาลงเบาลงอีก ดังนั้นเขาก็พยายามแบบเหมือนสร้างของที่ทำให้เราไม่ต้อง ใช้สีผลิตภัณฑ์ที่มันหนาหนักมากเกินไป อ่า นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำเผื่อจะไปลองกันที่เคาน์เตอร์ดู แต่เดี๋ยวถือถือมือถือหน่อย จริง ๆ มีอีกตัว จริง ๆ มีอีกตัว
เอ้ยขอโทษ
อ่า
นี่ตัวนี้
สดมาก อ้าว หาเจอไหม โอเค อีกตัวนะ อุ้ยแม่ง <laughs> อีกตัวนะครับ นี่
อ่า
ก็เป็น highlight shading หน้า อันนี้ปกติเราเราเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้พิเศษยังไงพิเศษตรงว่าเห็นว่าเป็นอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ ขาวแล้วบาง อันนี้เห็นว่าเข้มมาก แต่จริง ๆ เป็นยังไงเนี่ย
บางมากแบบเกลี่ยง่าย
หน้าเนยคือบางมากนะครับเบามากนะครับ
ใช้แล้วสวย
ก็คือที่บอกอืมมันเป็นเทรนด์ในอนาคตที่ ทุกอย่างจะดูบางและเป็นธรรมชาติขึ้นนะครับ ก็อันทั้งสองอันนี้จาก Estée ทั้งคู่นะครับ ยังไงไปลองดูกันครับ บ๊ายบาย